เชิญครับ
ครับสำหรับสถานการณ์โรคโควิด -19 จังหวัดเชียงใหม่วันนี้นะครับ ตามที่ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดได้เรียนไปตั้งแต่ต้นนะครับ ว่าวันนี้เรามีข่าวดีอีกแล้วนะครับ ก็คือเราพบผู้ป่วยรายใหม่นะครับ ต่ำกว่า100รายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันนี้พบผู้ป่วยรายใหม่เพียง 91 รายนะครับทำให้ยอดผู้ติดเชื้อสะสมของเราในการระบาดระลอกนี้นะครับ อยู่ที่ 3,224 ราย โดยเป็นผู้ที่ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลทุกแห่งนะครับ ทั้งโรงพยาบาลสนาม โรงพยาบาลในระบบปกติของรัฐบาล โรงพยาบาลเอกชน และก็ฮอสพิทอลนะครับจำนวน 2,309 ราย และก็รักษาหายแล้ว 915 ราย เพิ่มสูงขึ้นนะครับ ในส่วนของคนที่เรารักษาหายแล้วนะครับ ส่วนการตรวจคัดกรองผู้ติดเชื้อในกลุ่มเสี่ยงนะครับ วันนี้เราตรวจไปทั้งหมดนะครับ 2,514 ราย เราพบผู้ติดเชื้อลดลงจากเดิมเมื่อวานนี้นะครับผู้ติดเชื้อของเราเหลือเพียงร้อยละ 4.06 นะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ แต่อย่างไรก็ตามก็ยังนิ่งนอนใจกันไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราก็ยังพบเหมือนเดิมนะครับว่าการสัมผัสนะครับในสถานที่เสี่ยง โดยเฉพาะในสถานบันเทิงนั้นมีอัตราที่ลดลงนะครับ ก็คืออยู่ที่ร้อยละ 44.8 แต่ว่าที่เพิ่มขึ้นคือการสัมผัสโรคนะครับ การติดเชื้อในครอบครัวนะครับ เพิ่มจากเมื่อวันก่อนที่ผมเรียนให้ทุกท่านทราบคือร้อยละ 15 ในวันนี้เพิ่มเป็นร้อยละ 17.8 นะครับ เพิ่มสูงทีเดียวนะครับ ส่วนการสัมผัสในชุมชนก็ยังอยู่ที่ร้อยละ 10.1 อยู่นะครับ การสัมผัสในที่ทำงานก็เช่นเดียวกันนะครับ เพิ่มขึ้นมาเป็นร้อยละ 10.2 ซึ่งในส่วนของการค้นหานะครับ กลุ่มเสี่ยงต่างๆนี้นะครับ เราก็กำลังดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อที่จะให้เกิดความปลอดภัยกับทุกๆท่านมากที่สุดนะครับสำหรับคลัสเตอร์ต่างๆนะครับ ที่เป็นการระบาดเป็นกลุ่มก้อนของจังหวัดเชียงใหม่ ในวันนี้ยังไม่มีคลัสเตอร์ใหม่นะครับ แต่ก็จะขอสรุปคลัสเตอร์เดิมๆนะครับ ที่เราเฝ้าระวังกันอยู่นะครับ อย่างเช่นคลัสเตอร์ในสถานปฏิบัติธรรมนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะมีการตรวจค้นหาผู้ติดเชื้อน่าจะครอบคลุมหมดแล้วนะครับ เราพบผู้ติดเชื้อทั้งหมด 48 รายนะครับ ทุกคนก็อยู่ในโรงพยาบาลสนามของเราทั้งหมดนะครับ ส่วนแล้วก็วันนี้ยังไม่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นจากคลัสเตอร์นี้นะครับ ส่วนคลัสเตอร์ศูนย์เด็กเล็กนะครับ เมื่อวานพบผู้ติดเชื้อเพิ่ม 2 ราย วันนี้ก็ไม่พบผู้ติดเชื้อเพิ่มนะครับ รวมทั้งหมดในขณะนี้นะครับ ทั้งหมดก็ 34 รายนะครับ ส่วนคลัสเตอร์งานศพที่อำเภออมก๋อยนะครับ วันนี้พบผู้ติดเชื้อเพิ่มอีก 5 ราย ทำให้รวมผู้ติดเชื้อในคลัสเตอร์นี้อยู่ที่ 22 รายด้วยกันนะครับ แล้วก็กำลังมีการเฝ้าระวังนะครับ อีกสถานการณ์หนึ่งนะครับ ที่มีการระบาดนะครับ ซึ่งก็เป็น งานศพอีกแล้วนะครับ ก็จะเป็นพิธีพระราชทานเพลิงศพในวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ ถ้ามีการติดเชื้อเพิ่มเติม เราก็จะยกระดับเป็นคลัสเตอร์ของจังหวัดเชียงใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเรียนให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนสถานการณ์ในวันนี้นะครับ ที่มีจำนวนผู้ป่วยลดลงนะครับ ทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสถานการณ์การติดเชื้อรายใหม่ของเรานะครับ ของจังหวัดเชียงใหม่เราจะลดลงอย่างนี้เรื่อยๆ นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้ามีการพบการระบาดเป็นคลัสเตอร์ใหม่ๆ ขึ้นมา ยอดการพบผู้ติดเชื้อรายใหม่จะเพิ่มขึ้นอีกนะครับ เพราะฉะนั้นขอฝากนะครับ พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับว่าให้ปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันโรคนะครับ รวมทั้งคำสั่งของคณะกรรมการตามที่ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดได้เรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ อย่างจริงจังนะครับ ขอเวลาเพียง 14 วันนะครับ เพื่อที่จะทำให้พวกเรานะครับปลอดภัย แล้วก็ผู้ติดเชื้อรายใหม่ลดลงเรื่อยๆ นะครับ ขอเวลาเพียง 14 วันเท่านั้นเองนะครับ โดยสวมหน้ากากทุกครั้งนะครับ เมื่อเข้าไปในพื้นที่ที่ไม่ปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นตลาด ห้างสรรพสินค้า รถโดยสารสาธารณะ หรือว่าสถานที่สาธารณะต่างๆ ที่มีการจัดกิจกรรมกลุ่มกันนะครับ การรวมกลุ่มกัน ตรงนี้ถือว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงนะครับ ท่านต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา นอกจากนั้นอาจจะต้อง